ใจเย็นลูกใจเย็น ใจเย็นเย็นลูกลูกใจเย็นเย็นลูก
มาผมเลย
ใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น
เลือดจากมันเยอะตัว
เลือดนะลูกใจเย็นกันอยู่ในบ้านมาแล้วลูกบ้านลูกใจเย็นลูกใจเย็นลูกใจเย็น
แล้วก็ไม่ใจใจบ้าไหมตัว
หมอลูกใจเย็นลูก
เจ็บเจ็บเจ็บไม่ต้อง ไม่ต้องเกิน
ใจเย็น
ลงเลย
ใจเย็นใจเย็นลูกไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวแม่มามาดักหน้าลูกแม่มามาดักหน้านะลูกใจเย็นลูกนะ
พยายามมาเราจะได้
มามามาดักหน้าลูกลูก ไปกันเลยช่วยลูกนั่งกันช่วยลูกนั่งกัน
แม่ไงคนที่เพิ่มนะ แม่เป็นคนกลัวไประบาดนี่แม่
มันคุณพ่อแปลกแปลกลูกแก้มันมือมากอ่ะลูกลูก
อ่าหลังฉีดยาคนไข้อาการสงบแล้วนะเดี๋ยวย้ายไปตึกชายนะสังเกตอาการ
ขึ้นขึ้นขึ้นดักได้ไหมอ่ะดักได้ไหมโอ้ลูกแม่ลูกแม่ ขึ้นดักได้ไหมเราพ่อ
ต้องสังเกตอาการที่โรงพยาบาลก่อนนะ
ไปไปลูกหลักพื้น ลูกจ้างไม่ไปลูกจ้างไม่ไป เป็นเป็นได้แล้วลูกเป็นได้ลูกอยากแก้ลูกอยากแก้ อยากแก้ไม่ไม่อยากเขาฉีดยาลูกอยากแก้ลูกอยากแก้อยากแก้
ออกไปเลยตัวไปอยู่
อยากแก้ ไปลูกมามาเร็วไปเลยช่วยดิลูกอยากแก้ลูกอยากแก้อยากบ้าน พยาบาลลูกได้ บอกเลยคนมาแก้
โอ๊ย
พยาบาล
โอ๊ยเจ็บ
ลูกอยากแก้ลูก
ไม่ต้องการอ่ะ
มาเร็ว
จากตึกชายนะ
สวัสดีครับผมยามครับรปภวิชาบุญกองตึงรับสายครับ
ชายจิตเวชทำท่าเล่นเสร็จลุกผ่านล้วนเลยนะ
ครับครับ
สวัสดีค่ะจากตึกชายค่ะพี่
สวัสดีค่ะเด็กหญิงชนาภาซ้ายค่ะ
ผีรบกวนตามค่ะค่ะพี่น้องจะแจ้งว่าที่ตึกชายมีคนไข้จิตเวชสีแดงคุมขังค่ะ
ได้ค่ะน้องค่ะ
ค่ะพี่น้องโทรแจ้งคุณหมอแล้วค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะโทรจากโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชฉวางค่ะ
สวัสดีครับสถานีตำรวจภูธรฉวางผมดาบตำรวจสวัสดิ์ผู้รับสายครับ
ค่ะ ตอนนี้มีผู้ป่วยจิตเวชสีแดงนะคะ มีอาการคลุ้มคลั่งและมีอาวุธอยู่ที่ตึกชายค่ะ
ครับครับ
เราขอสนับสนุนเจ้าหน้าที่ตำรวจด่วนเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับครับเดี๋ยวแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ทราบครับผมครับสวัสดีครับ ฉวางแจ้งสายตรวจไดร่าสองศูนย์รถยนต์ รับแจ้งจากโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชฉวางแจ้งว่ามีคนป่วยจิตเวชอาละวาดในโรงพยาบาลเจ้าหน้าที่ขอกำลังตำรวจสนับสนุนแต่เวลานี้เป็น
อย่าไม่บ้าอะไรนะลูกอย่าอย่าโวยวายอย่าโวยวาย
ไม่ต้องใกล้ข้า ไม่เกี่ยวเลยพยาบาลเอาไป
ลูก
คนเจ็บแก่ตายตัวไม่ใจต้องใจ ไม่ต้องการนะเอา
อย่าไปให้กันลูกเขามาหลักษาตัวลูกลูก
มันมีรับบาลดิ
แม่เรื่องอย่างแล้วนะ
ไม่ต้องใกล้ข้ามาสักคนหนึ่ง
ลูกแม่แม่มึงกันลูก
เกี่ยวเลยนะตัวนะ
อย่าอย่านะมานั้นกับพยาบาลกันลูก
ไม่เกี่ยวหรอกผมบอกเลยว่าผมไม่ไปหาหมอ มาตั้งแต่พอตายตัวกับน้ำแต่หมาบ้าบ้าไป ทำเดินได้ไปหาผัว
ตอบเลยลูกไม่ตาย ใจเย็นนะเออใจเย็นเดี๋ยว
หัวไปแม่
ไม่ยกลูกไม่ยกลูกไม่ยกใจเย็นลูกนะใจเย็นนะ
ปกตินี่มากกว่าบ้าบ้าไป
มาไม่เอาลูก
ตัว
เอาลูกอย่าทำมันนานลูกนี่คุยกับหมอดี
เลยเชื่อคนอื่นเพ่กับพ่อไม่ใจเชื่อ
ใจเย็นลูกใจ
ไม่ต้อง
ใจเย็นเย็น
ไม่ต้อง
ลูกใจเย็นลูก กันช่วยลูกกันกันช่วยลูกกันกัน
ไม่ต้องยอม
กันลูก
ไอ้ไรอ่ะ
แม่ยาบันนั้นลูกยาบันนั้นไม่เอาลูกยาบันนั้นลูก
คนแรกกับแม่คนตายตัวไม่ต้องเกี่ยวเลยพยาบาลออกไป
เลยลูกเย็น
ไม่ต้องไล่เลยมึงไป
เย็นลูกเย็น
ผมบอกแล้วว่าอย่าใจง่าย กูไม่เกี่ยวข้องมึงไม่ต้องการอ่ะ ไม่ใจหน้าตีของมึงเลยกูแก่ไงยกบาท มาไปเจ็บไปจากโรงพยาบาลเลยมากับเป็นไรก็ เดี๋ยวผมบอกไงว่าผมไม่จ่ายบ้านเลยทุกตัวมากับใครเนี่ย จัดแม่คนหลักฐานไปหมดที่กูไม่ไปตามหน้าตีด้วย แม่ แม่ ก็แจ้งได้แบบไปเลยเราไปบ้านตีให้ตายห้อง
ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็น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 ลูกอย่าทำลูกกันอย่าทำลูกกัน
จับแก้จับแก้หน่อย
ไม่ไม่ไม่เปิดลูกใจเย็นใจเย็น
ไปยาจับ
ใจเย็นใจเย็นลูกลูกอ่ะเดี๋ยวนะ
ความรู้สึกของการซ้อมสถานการณ์จริงวันนี้ค่ะหนึ่งมีความรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็กดดันกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเรารู้ว่าเราจะต้องทำยังไงในการร่วมมือของทีมนะคะตั้งแต่ในส่วนของผู้นำส่งนะคะผู้ดูแลคนไข้ร่วมกันที่สำคัญคือตำรวจมาดูแลพวกเราอย่างดีมากเลยในเรื่องของการทำยังไงให้บุคลากรในการดูคนไข้เนี่ยมีความปลอดภัยคนไข้เองก็มีความปลอดภัยนะคะนอกจากนี้เนี่ยการประสานร่วมมือกันแบบไร้รอยต่อนี่ถือว่าเป็นจุดที่สามารถตอบโจทย์ที่ทำให้เราสามารถทำงานร่วมงานประสานกันได้ท้ายที่สุดก็คือทำไงคะ ทุกคนปลอดภัยนะคะทำงานอย่างเป็นระบบแล้วก็ไม่ตื่นเต้นค่ะขอบคุณค่ะ